ขอลองเครื่องเรามันยิ่งห่วยแตก Loading แค่ loading ผมยังบอกเลยโด
จะบอกเขาทำไมครับว่าโหลด มึงอย่าโชว์ความกากเครื่องสิครับ
กำลังโหลดครับ ผมว่าคงยังอีกนาน
มาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้
แม่งอินวีเดียยังแหลกเลย
เดี๋ยว เอ็นวียังไงกูไม่น่าจะรอด ปัง เอา
โอ้ เอฟเฟกต์นะฮะ
เดี๋ยว
สะใครจะไปรู้
มันอะไรเออรีวิวเกมอะไรวันนี้ครับ
วันนี้เรามารีวิวเกมนะฮะ mafia ภาคสองครับผม เราจะ
อ่า
เริ่มทำการปรับเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ เพราะตอนนี้เราใช้โปรแกรม แฟบ อยู่
โปรแกรมแฟบ
แฟบนะฮะ
มึงปรับส้นตีนอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยบักหามึง
นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเคเลย
โชว์ว่าเครื่องเราแรงใช่ไหม
โชว์ความแรงเครื่องครับ ตอนนี้
โอเคครับ
แล้วเราจะมาต่อกันที่ story ตอนนี้เราเพิ่งเล่นกันได้เท่านี้เองนะฮะ แต่ว่าที่เราจะเล่นเราจะเล่นเอ่อ story mode ของเอ่อ Enemy of the State นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะ
เฮ้ยปรับเฮ้ยโชว์ความเมฟปรับ easy ไปเลย
Easy
เราเทพอครับปรับ easy ครับผม
Easy ไปเลยฮะวันนี้
กำลังโหลดครับ
อีกแล้วเหรอฮะ อ่านออกมึงอ่านออกไหมครับข้อความเนี่ย
ใช่ฮะ อ๋อ
อ่านให้กูฟังหน่อยฮะ
เอาไว้ค่อยอ่านแล้วกันโอ้มันผ่านไปแล้วโอ้ยอ่านไม่ได้ฮะ มันผ่านไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อกำลังจะอ่านใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
โอ้
มันบอกว่า มันเป็น
โอ้ย
ผ่านไปอีกแล้ว ยังไม่ได้แปลเลย
กูว่าแล้ว อ่านต่อครับอ่านต่อฮะ
อ่า มันเป็นสัตว์
มันเป็น อ่านดิครับอ่านอ่าน
บุคคลที่สามครับ
อะไรนะ บทที่สาม
บทที่สามโอ้
คนที่สามโอ้
หัวรุนแรงไง
ตื่นแล้วตื่นแล้วมันตื่นแล้วตอนนี้
เกาไข่ใช่ปะ
มันไม่เกาครับ
โอ้แม่งมีภาพโป๊ด้วย
ผู้ชายเราทุกคนตื่นเช้ามามันก็ต้องแต่มันไม่เปลี่ยนนะตอนนี้ไม่รู้เป็นไร
อ่าอ่ะรับโทรศัพท์ก่อนครับรับโทรศัพท์ก่อน
เรื่องแรกมันต้องไปรับโทรศัพท์ก่อนเลยนะฮะ ผัก
Joe's Pleasure Palace, Vito speaking.
กูได้เปล่าอ่ะ
นี่พ่อมึง
เดี๋ยว นี่เป็นพ่อมึงพูดไว้
I didn't know you had Joe's number.
กูไม่รู้หรอกมึงเป็นใคร
Whose phone is this?
โอ้โหมึงแปลได้ดีมากเลยเนี่ย มันตรงกับเรื่องจริงๆเลย
ฉันกำลังพูดอยู่ตอนนี้ฮะมึงอะไรนะ
He told me to come by and see him today.
แน่จริงต่อยกูวะสุนัข
Hopefully he's got some work for me.
โอเคได้เลย
เอาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวจัดให้
All right, bye, Mama.
เอาล่ะ เขีย
มันบอกให้เราแต่งชุดออกไปต่อยกันนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวจัดให้เลย
ตื่นมาตอนเช้าก็ต่อยกันเลยครับผม
เฉพาะตอนเช้านะ เฉพาะตอนเช้าเท่านั้น ครับ เดินลงไปต่อยคนกันฮะวันนี้
เอาละฮะ
รู้สึกได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง โอ้ทะเลาะกัน
โอ้ทะเลาะกัน
ตีกันผัวเมียนะฮะ เป้าหมายเราอยู่นู่นเนี่ยแล้วกูมาทำไมตรงนี้ฮะ
เปิด เปิดเพลงเสียงดังเกินครับผม
กูต้องลงไปตรงนี้ฮะอ๋อ ดูหลังออกไม่ได้ฮะ
เออมึงถูกทางวะเนี่ย
ถูกถูกครับโอ้โห
อ๋อ
นะฮะ
ต่อยกันเลยครับผม
ต่อยเลยแหละครับจะจัดให้ครับ
ตัดเลยครับโอ้โหมีปัญหาโอ้ยคนแก่เอ้ยตั้งกะเอ้ยเอ้ยเอ้
กาดครับกาด คนแก่ คนแก่คุณชอบนะคนแก่
ย
หลบครับหลบ
ไอ้ ไอ้ยะเอ้ย
คนแก่คนแก่นะครับ
โอ้โหคนแก่โซนหมัดเดียวมึงนี่
คนแก่โดนสวนไหมครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
คนแก่เจ็บครับต่อยคนแก่คนแก่
เอ้ ย มันมาก
คนแก่โดน
โฆษณานิดนึงนะฮะ ไมค์กูครับ
ไอ้ยะ เอ้ย นี่แหละคนแก่คนแก่แล้วยังไม่เป็น
อ่าฮะเดี๋ยวเราจะ ขอขอบคุณไมค์ครับจาก Gamer เอ็ก พี นะฮะ
วิ่งไปต่อยรถดิ
ต่อยรถแหละเดี๋ยวต่อยตำรวจให้ดูฮะ
อ่า
ภารกิจเราไม่สนแล้วครับตอนนี้
เราเป็น mafia
เรา review mafia อย่างเดียว ยืนอยู่ครับยืนอยู่ครับตำรวจ
เย็นอยู่ครับตำรวจครับตำรวจเอาเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตำรวจโดนจับครับโดนจับ
จะมีปัญหากูวะอ๋ออ๋อชิบหายครับจุนโดนจับครับ
ไม่มีทางครับเตะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เละเละ
โลไอ้
In pursuit of armed suspect. We're taking him down.
ตำรวจแม่งกากหมามากครับ
Copy that.
อ้าว